สวัสดีครับ นี่คือทูปเลขเด่นกับจารย์ต้นนะครับ วันนี้ ผมลงแนวทางให้ ชุดสองตัวและสามตัวและแนวทางดับก่อนนะครับสองตัวนะฮะ บน คาดว่าน่าจะมี หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด สอง แปด หก เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า นี่คือชุดที่คัดแล้วนะครับ จากชุด เอ บี นะครับลงไว้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับส่วนสามตัวนี้ ผมก็คัดมาจากชุด เอ บี นะครับ เอ่อถ้า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านใดมีตัวเลขในใจอยู่แล้วก็มาสับ ซิกแซก หรือว่าเพิ่มเติมจากชุดที่ผมให้แนวทางนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าชุดสามตัวนี้ผมดึงมาจากชุด เอ บี และชุดแต้มเพราะฉะนั้น ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านได้ส่วนแนวทางดับ ผมวางไว้สาม เจ็ด หนึ่ง นะฮะดับล่างห้าดับหลักร้อยคือสี่ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ ทุกครั้งในการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ